อาการบาดเจ็บเป็นเรื่องที่คู่กันกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งนักเตะแต่ละคนจะมีการบาดเจ็บมากน้อยเพียงใด คงขึ้นอยู่กับจังหวะในการแข่งขัน รวมไปถึงโชคชะตา และที่ผ่านมาในฤดูกาล 2013 แฟนบอลหลายๆคน โดยเฉพาะแฟนบอลของทีมวัวชนแดนใต้ สงขลายูไนเต็ด คงไม่มีวันลืมอาการบาดเจ็บที่น่ากลัวของคาร์โวโบมามิดฟิลด์ชาวกาน่าที่กระดูกหน้าแข้งซ้ายหักอย่างน่ากลัวจากการถูกสกัดของอิทธิพลแก้วเขียว นักเตะของทีมกระบี่ FC ในเกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา มาวันนี้อาการบาดเจ็บของคาร์โบโบมาใกล้จะหายดีเกือบ 100% เต็ม เมื่อถอดเหล็กที่ดามกระดูกออกและสามารถเดินได้ตามปกติ ซึ่งเจ้าตัวก็พยายามทำกายภาพ รวมไปถึงเล่นฟิตเนสอย่างหนัก ด้วยความหวังที่ว่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมสงขลายูไนเต็ดให้เร็วที่สุด
วันที่สองบอมาไปโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ หมอบอกว่าตรงนี้บอมาหายแล้ว100%แล้วตรงนี้บอมาอยากบอมาวิ่งบาบาก่อนอยากบอมาจักรยานก่อนอยากบอมาเล่นหลังก่อนน้ำก่อนประมาณ3 เดือนโอเคบอมาเล่นเต็มที่
คาร์โวโบมายังได้กล่าวอีกว่าช่วงเวลาที่รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเพราะไม่สามารถที่จะเล่นฟุตบอลที่รักได้อีกทั้งยังทำได้เพียงเชียร์เพื่อนร่วมทีมจากในทีวีที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้น
คิดถึงฟุตบอลมาก ประมาณบอมาอยู่ห้องประมาณ8 เดือนแล้ว8 เดือนบอมาคิดถึงมากเวลาเห็นดูฟุตบอลสงขลาตอนนี้สงขลา ทุกคนเห็นแฟนคลับเห็นแฟนคลับมีสบายใจทุกคนมีสบายใจบอมามีสบายใจด้วยบอมาชอบสงขลาเวลาสงขลาเล่นไม่ไหวบอมาเสียใจบอมาอยากเล่นบอมาคิดถึงมาก
มิดฟิลด์ชาวกาน่ายังซาบซึ้งในแฟนบอลของทีมวัวชนแดนใต้และเพื่อนร่วมทีมที่คอยให้กำลังใจจนอาการบาดเจ็บหายดีและจะขอกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้า
โอ้ตรงนี้แฟนคลับ ใจดีมาก วันที่บอมาเจ็บแฟนคลับมาที่โรงพยาบาลวันที่บอมาอยู่ห้องแฟนคลับมาที่ห้องแฟนคลับให้บอมาตังด้วยแฟนคลับทำเสียขายให้บอมาตังขอบคุณครับแฟนคลับสงขลา ขอบคุณครับมากแฟนคลับสงขลาใจดีมาก
สำหรับในฤดูกาลหน้าเชื่อว่าแฟนบอลของทีมวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดคงตั้งหน้าตั้งตารอการกลับมาของคาร์โบโบมาอย่างใจจดใจจ่อแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะกลับมาลงสนามได้ในเร็วๆนี้ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลยังคงต้องลุ้นกันนั่นก็คือฟอร์มการเล่นของมิดฟิลด์ชาวกาน่ารายนี้จะกลับมาดีเหมือนเดิมหรือไม่นั่นเอง